<laughs> โอ้ยมาแต่ใช้อีหล่านี่
มาแต่สวนมัน
มาแต่สวนมันอืมพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาพบพ่อกับน้องเพิ่นมอมแมมเนาะหากะมาบ่อีหล่ะ
ไป
เจ้านี่หากะมานี่บ่นี่
บ่ไปส่งปลาเมื่อปลายังไม่เมื่อ
เออไปไปเฮ็ดแบบใดไปเฮ็ดหยังมื้อนี่เฮ็ดเวียกแบบใด
เวียกมัน
ไปก้นบ่หรือว่าก้น
ไปก่อน
อ้าผู้พี่น้องน้ำหัวน้ำหางน้องเพิ่นเต็มไปเลยเนาะน้องจะบ่ให้นั่น
โดย
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดที่ใดบาดนี้เพิ่นหิวข้าวบ่อยู่เอาน้องในล่ะเอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเออบ่ได้มาว่ามาแต่มื้อนั้นพุ่นเนาะเป็นที่ใดใช้โทรศัพท์โอเคอยู่บ่ใช้เป็นอยู่เนาะ
โดยเป็นแล้ว
เออไปล้างแข้งล้างขากันก็ได้ไปได้จังมาใหม่ไปพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นมาแต่กลมันเนาะเอ่อเปื้อนเปื้อมาเบิดเราก็ได้พี่น้องเอ้ยอ่าเอามื้อนี้เนาะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันหมดสุผู้สุคนอ่าพาพี่พ่อน้องเข้ามาพี่เด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ้านสมูนเนาะอ่าบ้านของญาติน้องแซ่เนาะเอื้อยว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยอ่าบ้านของเอื้อยน้องแซ่เนาะแวะเข้ามาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะอัปเดตเบิ่งโทรศัพท์น้องเพิ่นน้องหวายเพิ่นสิเป็นจังไดแล้วว่าซั่นเนาะมาแล้วก็โอ้ยเฮือนเราพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกเนาะตกเปียกเปื้อเบิดแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ยมันสิบ่หัวใส่หัวซะบ่กลางคืนมาอันนี้เนาะอ่ะมากะสิค่ำๆมืดๆเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวจันก็เป็นอีกมื้อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะเบิดอ่าสายพลแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะขาดมิดคำพอดีบาดที่นี่พี่น้องเอ้ยเอ่อขาดมิดพลแล้วก็คำเนาะอ่ะพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> มาเพื่อสิล้างตนล้างโตเนาะอีหล่ะเนาะโตเออเอาล้างล้างหน้าล้างตาก่อนเออฝนตกเบิดมื้อไปซี่ก็ยังไปอันนั่นอยู่บ่ซะละ
โดย
ไปคือเก่าอ่าอันมันมันไปรับจ้างบ่คือไปมันเจ้าเอง
ไปรับจ้าง
ไปรับจ้างเออได้วันเท่าใดอีหล่ะวันเท่าใดเพิ่นเอาให้
แสนหนึ่ง
มื้อละแสนพอได้วัดเติมเงินเนาะ <laughs> เออ
ไปเอาเงินพอแหละไปซอยไปซอยนะไปซอยทาง
เออโอ้ยผู้พี่น้องเอ้ยเปียกเปื้อนเนาะใส่กุ๊บใส่หยังอยู่บ่อืม
ตักน้ำกันเด้อ
<laughs> เออตักอยู่ไสมันเป็นน้ำแบบใด
น้ำน้ำซุป
น้ำยุ่มเอานี้เออโอเคโอเค อ่ะเนาะ มาเบิ่งมาชมเฮือนชานของบ้านหลังนี้อีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สายเนาะคือเสียงไห้แซวแซวอยู่เมื่อกี้นี่ พากันอยู่เฮือนเบิดคู่คู่คู่คนอยู่บ่ เนาะ อ่าใส่ล่ะมาพี่มาพี่ เฮ็ดหยังอยู่ อ่าขออนุญาตขึ้นเทิงเฮือนหน่อยเด้อ เอ๊บโอ้ย เออกำลังนึ่งข้าว โอ้โทษบีวาบวาบอยู่พี่น้องไอ้ใส่มืดแท้นี่เนาะอ่าหมูมีไฟไว้ล่ะใต้ไฟแน่
บ่มี
หมูมี อ่ามาพี่มาพี่เงียบมาพี่เจ้าผู้ใกล้ๆนี่ <laughs> เดี๋ยวสบายดีนะ
สวัสดี
เออซื้อนี่ไหนเจ้านี่
ชื่อยาย
ซื้อยาย
เลย
อ๋อพี่น้องไอ้นึ่งข้าวบ่นี่
เลย
นึ่งข้าวถ่าแม่
เลย
แม่ก็พ่อเจ้าไปใส่มื้อนี่
เรา ไปคนมั่น
คนมันบ่
เลย
อ๋อ เออ
คนรับจ้างคน
ไปรับจ้างคน
เลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องไงเจ้าก็ได้หนึ่งข้าว
เลย
ถามแม่คนได้ให้กินนี่คนได้ให้น้องเจ้าบ่
เลย
<laughs> เออหูพี่น้องไอ้เฮือนซานบ้านซองเพิ่นก็เนาะฝนมันบ่เปียกบ่ท้อบ่อีล่ะ บ่เปียกบ่ฝนตกมื้อเช้านี่
เรียก
เปียกบ่
เรียก
ว้าโต เนาะ เออ หากันหนึ่งบ่หาม หากันหนึ่งบ่
เลย
ยังบ่ทันอายบ่
เลย
อ้าไผเราก็พี่น้องเห็นเห็นไผบ่ลุกซ้ำบาดนี้ เอาพากันวี่วี่วี่ อ้าโต <laughs> เออ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะมาเยี่ยมมายามเมืองก่อนมื้อนี้พ่อแม่บ่อยู่ซ้ำ อันอันน้องน้อยๆเจ้าได้ซะ
เราลงละ
เออไผเอาไผเอาเพิ่น น้องพูดน้อยๆเจ้าน่ะ
เฮ้ย
เจ้าเนี่ยเอา อ๋อตอนนี้เพิ่นอยู่ไสไสล่ะมาลงมาดุมพี่มา ลงมาตารางเอ้ย
อยู่ตรงยาย
อยู่นำยาย เออลงมาดุมพี่ลงมาดุมพี่ อืม <laughs> เออ โอ้
โอ้นถ่ายนี่นะนี่นะ
เออ <laughs> สิน้องยาย จักปีเลยเจ้านะ
สิบ
สิบปีเลย แม่นบ่สิบปีขึ้นน้อยแท้ ว่า <laughs> เออเนาะเข้าโรงเรียนอยู่บ่เจ้า
เลย
อยู่ปอใด
ภาษา
ปสอง อืมพี่น้อง เนาะ เออเห็นน้องผู้นี้เลยเนาะพี่น้องไอ้เนาะเป็นน้องของน้องวายเพิ่นเนาะ เออมาเยี่ยมมายามมื้อนี้
นายเลย
อ่า
นี่แต่ข้างนอก
เออ ใช้เอื้อยเจ้าได้เอื้อยเจ้าอันเพิ่นยังอาบน้ำอยู่เนาะอ
เนียมื
มอืมอืมอืม เออมาพี่มาพี่มาพี่ไป
นี่ยังได้
อ๋ออันนี้ก็แม่นบ่น้องเจ้าบ่
บอ
โอ้ยเนาะ หลายคนก็รอพี่น้องเอ้ย
บอในยินไทยมันง่ายมันง่ายนะต้องชักฮะ
อืม <laughs> เออเอา
รักเนี่ยมันฮะ
ว้าโธ่ อ่าเอาโอเคพี่น้องไงเนาะ อ่าขึ้นมาเฮือนเจ้าเมื่อกี้นี่เห็นน้องเจ้ากำลังนึ่งข้าวอยู่ เนาะเอ่อพ่อแม่ไปไสซะนี่
ไปเฮ็ดเวียก
อ๋อไปเฮ็ดเวียกคือกัน เนาะอันขออนุญาตฟังเสียงเจ้าหน่อยเด้อ เอ่อเอ่อใส่ โอเค <laughs> เออไปเฮ็ดเวียกคือกันยังบ่ทันมาอยู่
โดย
อันพูดน้อยๆนั่นเด้ซะอยู่นำไผ
ยังบ่แล้ว อยู่นำยาย
อยู่นำยาย อ่าเอ้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อมีหยังจะกินแลงมื้อแลง บ่มี ตาย
อืม
<laughs> บ่ เจ้านึ่งข้าวแล้วมันมีหยังกินมื้อแลง กินกับหยัง
บ่มีกิน
บ่มีแนวกิน อ้ายพี่น้องเอ้ย เนาะ เอ้อมาเยี่ยมมายามเบิ่งใช้โทรศัพท์เด้ ไปทางใดแหละ
อยู่น้อง
ใช้อยู่บ่ใช้ดีอยู่บ่ม่วนอยู่บ่
ม่วน <laughs>
อืมพี่น้องเอ้ยที่แต่บ่มีบัตรเติมเงินเด้เนาะ <laughs> เบิดบัตรเติมเงินจักบัตรแล้วค่าซื้อมานี่ค่าอันอ้ายเอาให้นี่
สามแล้ว
สาม
สามสี่แล้ว
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ สามสี่สิบแหละ เอ่อต้องรู้กว่าเก่าอีกได้สบัดนี้เนาะ
โดย
เอ่อต้องไปหาเวียกหางานได้สิพี่น้องเอ้ย เอ่อจังซั่นบ่มีบัตรเติมเงินใช่เนาะ <laughs> มันต้องใช้อินเทอร์เน็ตเด้บ้านเฮาเนาะอืมโดยโดยอันนี้น้องคนที่เท่าใด
ผู้นี้
แม่น คนที่เท่าใดของเจ้า ติดเจ้าบ่
บ่
คนที่สาม อืม <laughs> เออพี่น้องลูกหลายคนก็ล้อเนาะจนบ่จื้อว่าไผเป็นไผ โอ้ยไปผมขึ้นเบิ่งหวดเข่าหัวน้ำเจ้าน้ำน้องเจ้าแน่เนาะไปพี่น้องเอ้ย เออ อืมน้องหวายพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ทำบ่ได้เฮียนนำหมู่
บ่
เออเปื้อนนี่ในบ้านเจ้ากันเนาะตกคือกันเนาะ เออ อ่ะพี่น้องเอ้ยขึ้นเบิ่ง สภาพเพื่อนสภาพชาติของน้องเพิ่นอีกเนาะมื้อนี้มานำเสนอโตอยู่พี่คือเก่าเด้อเนาะพี่น้องเนาะ อึ๊บ อึ๊บ อ้า ปาดโถ่ เอ้ พี่ล่ะยับมาใกล้ๆระบ่าวพี่เนาะ
<laughs>
เอ่อระบ่าวบ่ไปพุ่นเด้อยัน อ่ามันเปื้อนเฮือนเจ้า
โดย
โอ้ยโอ้ย เอ้ซั่นแล้วว่ะพี่น้องเอ้ยเนาะอืม เอ่อ นอนมุ้งใดมื้อแลงตอนแลงมานอนนอนนอนไปเนี่ยใดนอนไปพุ่นบ่
โดย
เอาผ้านั่นข้างเอาซื่อๆ อืมพี่น้องเอ้ย เอ่อแล้วก็เฮ็ดอันเลี้ยงไปพุ่นเนาะตอนคืนมาเนาะ
โดย
เจ้าไปนอนเฮือนหลังใดนะเจ้าเว้ามื้อน่ะ
ทางเงินสีขาวนะ
เออเพิ่นอยู่จักคนเจ้าเฮือนหลังนั้นนี่นาง
ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวเจ้านี้เอ้า
โดย กับแม่เฒ่า
โอ้ เออเป็นไปนอนเฮือนแม่เฒ่าเนาะแบ่งกันไปนอนพุ่นนำ อ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนตัวเองบ่ได้อยู่ซ้ำ <laughs> เออไกลบ่เจ้าไปมื้อนี้ไกลบ่ ไปกันมันกลมันน่ะ
ไก่ โดย
ไกลเนาะ
ไก่
เอ่อมีแต่เด็กน้อยอยู่เฮือนซ้ำพี่น้องเอ้ยเอ่อน้องเจ้าเคยนึ่งข้าวตลอดบ่แบบซี้บ่
โดย
อ่าเดี๋ยวว่าไผไหม้หดข้าวได้บ่จักอีหล่ะยังบ่เอ่อใส่น้ำลายอยู่บ่
บ่
<laughs> เออนี่เด้พี่น้องเอ้ยพื้นก็มันเปียกเนาะมันบ่อยากไหม้เนาะ
โดย
โอ้ยพี่พี่น้องเอ้ยอันนี้จูพื้นจูไผระวังเด้อพวกหล่าเด้อเนาะระวังอันมันปิวใส่แผ่นใส่ผ้าเจ้าเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอ้ย
อืมๆคนก็
เตะกลางกี่ได้ไหม
<laughs> เออเอ้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ละบ่าวมีถุงยังชีพมาให้คือเก่า
โดย
เนาะบ่มีหยังมาฝากรอบนี้มาเยี่ยมมายามมาถามข่าวเบิ่งซื่อๆว่าเป็นจั่งใดแล้วโทรศัพท์ว่าซั่นเนาะจะว่าตกน้ำตกในแล้วบ่จักเวลาเจ้าไปเฮ็ดเวียกก็อ่านั่นคือกันบ่เอาไปคือกันบ่
โดย บ่ เอาปะอยู่เรือน
โอ้ป้าอยู่เรือน
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเออๆๆ
นั่นแม่เมื่อแล้วแม่ค่อย
เออ <laughs> ไสนี่บ่แม่เจ้าโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาอันนี้เอาไว้ให้เจ้าเด้ออีหล่าเด้ออะเอาไว้กิน
ขอบใจเด้อ
เออพี่น้องเอ้ยโดยโดยโดยอืมมีหลายอย่างอยู่ในหั้นเด้อเนาะพากันต้มกินมื้อแลงบ่มีแนวกินซ้ำมื้อนี้เนาะ
โดย
มี
อ้ายว่าสิมากินข้าวนำอยู่ <laughs> เออมีแต่กล้วยเนาะอืมพี่พี่น้องเอ้ยมุงอันล้างหน้าล้างตาเราเนาะระวังเด้อระวังตกเด้อเนาะเอามาตะล่างพี่มาน้ำเมเจ้าพี่มาโอ้ยขออนุญาตบันไดเราฮักอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเออเที่ยวขึ้นเที่ยวลงใส่อันแม่เพิ่นมาแล้วบ่ <laughs> อืมอืมพี่น้องเอ้ยโดยยายเพิ่นมาแต่ใช้อันนั้นเนาะลุงตุ้งตุ้ยมา <laughs> อาโตเอแม่เพิ่นก็หากะมาเนาะอันนี้บ่ได้ไปสั่งได้เรามากินเนาะเบิ่งอยู่หั่นอืมอืมมาแต่ป่าพ่อเจ้าได้ใส่อีหล่ะยังบ่มาบ่
พ่อยังบ่เมือ ยังบ่แล้ว
ยังบ่ ยังบ่แล้ว
โดย
โอ้ย <laughs> เออสบายดีแม่สบายดีเอื้อยอ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะเออเอื้อยหยังเกาะเพิ่นมื้อน่ะ
ตาม
เอื้อยตาม
โดย
ย่างตามหลังเนาะ
<laughs>
<laughs> เอื้อยตามพี่น้องเอ้ยตามหมู่ตลอดเนาะอืมอืมเออเอื้อยตามบ้านสะมูลเนาะ
โดย
เออ <laughs> มาถ่ายมาทำการเป็นอยู่ของอันผู้น้อยๆอันเด้สไปทางใดล่ะ
คุยน้อย
พูดบ่อยู่นำแม่ตู้พุ่นบ่อยู่ป้าพุ่นบ่
ๆเอออยู่กับ
โอ้ เอ่ออันนี้แหละพี่น้องมุงเพิ่นก่อยอันอูนอนให้ลูกอันนี้เนาะให้น้องเพิ่นตั้งเว้นเด็กน้อยเอาเอาลูก เอาน้องแทนแม่ก็ได้เนาะ เออเก่งอีหลีซุมเจ้าเนาะ <laughs> ผู้นี้บ่ส่วนหลายเอาน้องแม่นบ่
นี่แหละ
เออเก่งแท้อีหละแม่นบ่เราสิบปีแม่นบ่
สิบเอ็ดแล้ว
สิบเอ็ดแล้ว ว่าดอกสิบเอ็ดปียังน้อยๆ แม่นบ่ เจ้าเท่าใดนะ
สิบห้า
สิบห้า อืม <laughs> เอ้อพี่น้องก็ต้องหมอผู้ชายเพิ่นเนาะเอ่อนึ่งข้าวนึ่งน้ำก็เป็นคือกันเพิ่นนั่นก็ได้พี่น้องเอ้ย เออ อืมพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเรือนชานบ้านช่องเรานี่เนาะเห็นแล้วก็ ระทดใจนำพี่น้องเอ้ยเนาะ เออข้าวน้ำซ้ำปลาข้าวนี่มีกินอยู่เนาะน้องหลานเนาะ
ยังมี
เอ่อเพิ่นเอามาให้ยังบ่เบิดเนาะ
โดย
โอ้ แต่รอบก่อนพู้นพี่น้อง อันอันนั้นมันเพิ่นเอิ้นน้ำหยังเกาะ น้ำบาดาลบ่น้ำอิหยัง
น้ำบาดาล
น้ำบาดาลแบบว่าแบบมี น้ำประปาเพิ่นเอิ้นเนาะ
บ่น้ำแบบเจาะอยู่เฮ็ด
บ่แม่นบ่
บ้านปากบ้านโม
อ๋อ
ค่อยแหละบ้านนาค่อยแหละ
แต่ว่าเพิ่นใช้แรงดันออกบ่
โดย
ของเจ้าได้สามีบ่ ของเจ้าของเจ้าน่ะเฮือนเจ้ามีบ่
บ่มี
อันนั้นบ่แม่นบ่ของเจ้า
ของเฮาแหละ
เออของเจ้าบ่นี่กะ <laughs> เออ เพิ่นเจาะให้เนาะอืม เสียเงินเดือนเท่าใด
สิบพัน
เดือนสิบพัน
โดย
โอ้ พาเราเบ้าไปเบิ่งอยู่หั่นมันมันเปิดแบบใดเนาะไปเบิ่งแหน่
เขาปิดน้ำแหละ
เพิ่นปิดแล้วเอ้า
เขาจักเขามันเซแหละ
เออมันเป็นนี่ใดเพิ่นคือว่าใช้ใช้อันนี้มาพามาเบิ่งอยู่ลูกล่ะ <laughs> อืม เออ อ๋อแสดงว่ามันบ่ได้มีมันใช้บ่ได้แล้วบ่นี่นะ
โดย
เออ เอ้า ใช้น้ำบ่ได้ไปสิได้ซุมเจ้าสิอาบน้ำใช้ไสล่ะ
อาบน้ำน้ำห้วย
เอออันนี้มันมันเป็นหยังคือเพิ่นคือใช้บ่ได้
บ่รู้จักคือกัน
บ่มีเงินจ่ายเพิ่นบ่จัก
บ่มีมีแต่หาแต่โอ้ย
ไฟหลุดแล้ว
ไผตายละ
เออไผไผมันหลุด อืม คือบ่หาช่างเพิ่นมาเฮ็ดให้ใช่ล่ะ ไฟ อันนั้นน้ำเจ้านี่นะ <laughs>
นำคนช่วยเหลือ
โอ้เพิ่นช่วย โอ้ เอ่อเพิ่นมาใส่ให้แหละมันเป็นมันเป็นหยังคือเปิดบ่ได้
มันตายแล้ว
มันตาย เออมันเสียเนาะ
<laughs>
เออ
เมื่อมันเสียมันตาย
<laughs> เออมันเสียแล้วเออมันตายแล้วอืม มันบ่หายใจแล้ว
<laughs>
เนาะก็เลยบ่มีน้ำใช้บัดนี้
บ่มี
ไปหาหยุ่มเอาเฮือนหมู่ผู้เมื่อกี้นี่เห็นน้องเพิ่นไปหิ้วเอาอยู่พุ่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะได้หยังมาให้ลูกกินมื้อนี้มีหยัง
บ่มีอิหยังกิน น่ะ
กินแต่ผักนั่นแหละ
เนาะพัง เพิ่นพังบ่เข้าใจปานใดเนาะเออได้อิหยังมากินแลง
เราบ่ได้ฮู้ อ่าไม่ฟังมาเลยอ่ะ
<laughs> เออบ่ซ้ำหมอน้อยนี่ซ้ำเนาะ
อ้าวยาย
เอ้ยพี่น้องเอ้ยโอเคโอเคเอาถุงยังชีพมาให้เด้ออืมพากันกินนั่นเด้อมื้อนี้มีปองปลาอยู่นะหั่นมีมีเนาะเออมาเยี่ยมมายามเบิ่งมื้อหน้ามื้อในสิมาดินน้ำใหม่อีกเออมาเบิ่งกันโทรศัพท์ลูกสาวเจ้าเออยังใช้ได้อยู่บ่ว่าซั่นเนาะ <laughs>
โทรศัพท์ก็บ่มีนิด <laughs> โดย
บ่มีเน็ต โอ้ยเนาะเออเติมก็ยากเนาะแต่ละมื้อ สิบพัน ผู้พี่น้องเอ้ย
สองมือก็หมด
อืมเออเอาเนาะก็เฮามีแล้วก็เฮาก็ใช้ส่ำที่เฮามีหั้นแหละน้องหล่ะเนาะเฮามีส่ำใดเฮาก็มื้อใดเฮาบ่มีเฮาก็บ่ดิ้นเนาะ
โดย
<laughs> เออเอาโอเคโอเคเสร็จพากันนึ่งข้าวนึ่งน้ำให้กินซะเด้อ
โดย
ทั้งระบ่าวค่ำแล้วมื้อนี้สิมาเยี่ยมใหม่มื้อหน้าเนาะ
โดย
บ่มีหยังมาฝากซ้ำ <laughs> เออหากินผักกินหญ้าเนาะอืมอืมโดยเออใช้โทรศัพท์เด้
จักอยู่เฮือน
แม่นบ่บัดนี้พี่น้องก็โทรศัพท์ตัวเองก็ปะไว้
น้องอะเล่นข้อยบ่ได้เล่น
อืม
ให้น้องก่อน
ปันปันน้องเพิ่นดินนำ
โดย
อืม <laughs> หนาวได้เนาะกลางคืนมาเนาะนอนทางตู้แม่ตู้พ่ออ่านอนกันเรียงรายอยู่บ่มีผ้าบ่มีแพรซ้ำเนาะ
โดย
<laughs> มีมุ้งอยู่บ่ว่าเจ้านอนกลางคืน
เป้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 ไปจะมอง
อิหยังเกาะ
ไปเอาน้องยายซื้อ
อ๋อ
ของเขาแล้ว
เออฝากไว้นำยายนำแม่ตู้แม่เฒ่าเนาะ
โดย
เพราะว่าต้องไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยเออเอาช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยหวังว่าสักมื้อสักวันเจ้าอาจสิมีเฮือนมีซานแน่นหนากว่านี้เนาะ
โดย
อืมลูกก็หลายซ้ำ
ฝนตกบ่ได้แห้งฝนตกแห้งก็เปียกหมด
<laughs> สุกแล้ว เปียกไปเลย
โดย
อืมเออจักสินอนไสเนาะจักเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย <laughs> โอเคมื้อป้าก่อน
โดย
เนาะสบายดีเด้อ
สวัสดี
<laughs> อ่ะโอเคเนาะได้มาได้ก็ อยากแบ่งปันน้ำจิตน้ำใจก่อนหน่อยหนึงเนาะ เอ่อเดี๋ยวสิให้น้อง หวายเพิ่น แจกขนม นี่เนาะ เอ่อของพี่พรเพิ่นฝากมาให้แจกพี่น้องเอ้ยเอาคนละ คนละซองก็ได้เด้อ อ่าให้คนละซองคนละซองยายให้เพิ่นเบิ่งอยู่ <laughs> เออ
ยายนะบาดักนะบาดัก
โอเคยายยายยาย ของพี่พรพี่ยานิสาเพิ่นเนาะ เออปันกันกินเด้อคนละซองคนละซอง เออขนมขนม อืม เออ เออ
แต่บุญบารัก
เออปันกันปันกันเด้อครบอยู่ดอก อืม เด็กน้อยหลายขนาดพี่น้องเอ้ยโอ้ เนาะ เออ <laughs> ปันกันปันกันคนละสอง เออ เนาะ ผู้ใดได้แล้วไปเด้อผู้ใดได้แล้วกัน <laughs>
เอานม ไป ไปนะเบา เอา
อืม
เบานม
<laughs>
เอาตัว
ครบแล้วบ่ครบแล้วบ่ โอเค ครบแล้วเจ้าเอาไว้บัดนี้เอาอันนี้ อ่าผ่ามัน อันนี้กระปุกนี่ก็เอาไว้ใส่หั่นใส่นี่ก็ได้เด้อ เนาะปั่นน้องๆกินเด้อ อืมมื้อหน้ามื้อไหนเดี๋ยวสิมาใหม่อีกเนาะ เอ้โดยโดยเมื่อป้าก่อนมื้อนี้สบายดีเด้อ <laughs> พุ่นเนาะบ่งนอนเจ้าเนาะโอ้ไปนอนอยู่อยู่หกแท้ มีไฟอยู่บ่
มี
มีอยู่เนาะ เออนอนสองคนบ่ กับกับยายผู้หนึงเนาะ
ยายสุด
เออ เออ พี่น้องเอ้ย ไปหานอนอยู่นำเฮือนผู้อื่นก่อน <laughs> เฮือนตัวเองมันนั่นเนาะ มันจะได้ซะมันเปียกบ่ได้มันฝนพระนี่เว้าได้นี่พี่น้องเอ้ย เอ่อมุนบ่ได้นี่ อืมมันฮักบ่ดีๆเนาะเฮือนเจ้าเนาะ เอ่อไม้ก็บ่มีบ่หาพันไม้มาเฮ็ดแหน่
บ่มี
<laughs> เออสิเฮ็ดจั่งใดเนาะมันไม้ตอกหอกตามเพิ่นก็ อ่าทางเฮ็ดสวนเบิดแหละเนาะเพิ่นเฮ็ดสวนอ้อยสวนอิหยังสวนมัน แล้วก็ป่ากล้วยเนาะ ต้นเป็นต้นไม้ต้นตอกนี่ยังยากเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่มีเนาะ อืม อืม <laughs> จักบ่มีความสิเว้าเลยพี่น้องเอ้ยเนาะจักสิว่าแนวใดเนาะเฮือนชานของเรานี่ สุดๆเนาะบ้านหลังนี้ครับครอบครัวเจ้าเป็นหลานของสาวแซ่เนาะ เออพี่น้อง เอ่อ สาวแซ่นี่เป็นเป็นหยังกับแม่เจ้าเป็น
พี่น้องกัน
อันเอื้อยอันนี้เอื้อยเอื้อยสาวแซ่บ่ เอ่อแม่เจ้านี่เป็นเอื้อยสาวแซ่เนาะ
โดย
อืม บ่ได้แตกต่างกันเลยหยังกันเลยพี่น้องเอ้ยกับนั่นเพิ่นได้เมื่อเบิ่งอยู่บ่นำเพิ่นเมื่ออยู่บ่เมื่อเห็นอยู่บ่ <laughs> เออเพิ่นกำลังสิมีเฮือนใหม่เนาะเออบัดมื้อย่อเฮือนน่ะเมื่อย่อนำเพิ่นนี่เด้อเออเมื่อย่อข้าวย่อน้ำนำเพิ่นเด้อเนาะอืม <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ยไปซะเนาะอ่าขึ้นเบิ่งนำบ่าวบุญซะเด้อซะเด้ออ่าทางบ่าวจันขอตัวไปก่อนมื้อนี้เนาะบ๊ายบาย <laughs> เอออ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นภาพบ้านเฮือนซานเนาะน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยอยู่กันหลายชีวิตเลยอยู่ในนี้เนาะเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะก็เห็นแล้วก็จักสิว่าแนวใดบ่จันก็ได้เนาะพี่น้องอ่าเสียงหัวไปนำนี่ก็บ่ได้ว่าอยากหัวเราะเยาะเย้ยเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเนาะอยากอ่าเพราะว่าหัวก็น้องเพิ่นพาหัวก็หัวเนาะอ่าความจริงแล้วเห็นนี่ก็มันสุดๆเนาะจักจะเฮ็ดจั่งใดอ่าอ่ะสู้ๆเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่แหละคนเราบ่ซ้ำกันลูกก็หลายบ่มีความแบบบ่มีความรู้นะบ่มีการคุมกำเนิดเนาะอ่าแล้วก็หัวปีท้ายปีลูกแต่ละคนก็ได้แต่ทีนี้หาได้ก็เช้ามาสมมุติว่าได้มื้อละแสนเนาะมาก็ซื้อข้าวซื้อน้ำกินเบิดนะมันเลยบ่มีเก็บพี่น้องเอ้ยเนาะผ้ากระจงกระจาดก็ราคาก็ถ้ามันอันนี้ก็บ่แพงเนาะอ่าแผ่นหนึ่งเจ็ดสิบพันกีบหรือว่าแผ่นละร้อยร้อยกว่าบาทนี่นะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นว่าเอาเงินส่วนที่หาได้นั้นซื้ออย่างอื่นเนาะมันก็เลยเฮ็ดให้บ่มีว่าซั่นซะพี่น้องโอ้ยเนาะอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็เอ่อฝากครอบครัวนี้อีกครอบครัวหนึ่งเนาะอ่าช่วยเหลือหยังเพิ่นได้นี่ก็อ่ายินดีพี่น้องเด้อเนาะทางว่าจันทร์ก็อ่ามาถ่ายมาทำให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะจั่งใดก็เบิ่งชมนำกันอีกคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนสบายดีเด้อเนาะไปลาพร้อมบรรยากาศเฮือนแบบห่างๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย